รายงานข่าวสดๆร้อนๆเลยครับท่านผู้ชม ทหารเขมรแห่บุกหาพระอาจารย์ครับ ลงคาถาหนังเหนียว ประกาศลั่นพร้อมชนทหารไทยครับ ทหารเขมรคุณผู้ชมพร้อมสุดๆไปเลยครับ หลังจากที่ช่วงนี้เนี่ยทหารไทยเราครับ จับพิรุธแล้วก็หลักฐานได้มากมายเลยครับ ว่ากองทัพกัมพูชากำลังซุ่มเติมกำลังอย่างมาก โดยมีการขนอาวุธต่างๆ ไปที่ตามแนวชายแดน นอกจากนี้ครับ ทหารเขมรยังมีการเพิ่มการฝึกอย่างหนัก โดยเพจ Army Military Force นะครับ ลงคลิปทหารเขมรฝึกซ้อมทางยุทธวิธีท่าเดินเป็ด เพื่อไว้ย่องเข้าหาฐานเสียมทีละนิด เพื่อหวังว่าจะเข้าประชิดตัวได้สักนิดก็ยังดีครับ วันนี้ยังไม่พอครับ ขึ้นชื่อว่าเขมรเนี่ยเรื่องเล่นของต้องมาครับ โดยเช้าวันนี้นะครับ มีพระเกจิอาจารย์มาพรมน้ำมนต์กันเหนียวให้ทหารเขมรในแนวหน้าใกล้ชายแดนไทย ระหว่างนั้นนะฮะ หมอผีก็แสดงอภินิหารครับ ใช้สันมีดนะครับ ส่วนที่ไม่มีความคม ฟันแล้วก็สับไปที่หลังของทหารกัมพูชา เพื่อดูว่าหนังเหนียวจริง ฟันแทงไม่เข้า แล้วก็เชื่อนะครับ ว่าหนังเหนียวยิ่งกว่าเหล็กกล้าคงกระพันชาตรี หมอผีการันตี ต่อให้โดนลูกระเบิดยักษ์ของไทยก็ไม่เป็นภัยอันตรายทั้งปวง ทหารเขมรก็แห่กันเชื่อครับ เพราะว่านางหันหลังครับ ไม่รู้ว่าพระอาจารย์เนี่ยใช้สันฟันให้ครับ และหลังจากผ่านการฝึกแล้วก็ลงยันอาคมหนังเหนียวกันมาแล้วนะครับ พร้อมกับมีเสื้อยันแดงแสลงใจที่เป็นเป้าล่อให้อย่างดีแล้ว ทหารเขมรก็โพสต์รูปตอนเช้าครับ พร้อมกับแคปชั่นบอกว่า Morning อยากดวลกับผู้เสียม นี่นะครับคุณผู้ชมเก่งกล้าสามารถจริงๆ เกิดปะทะรอบสองขึ้นมาจริงๆ ทรงนี้เนี่ยอย่าไปถ่ายคลิปหลบในหลุมหลบภัยก็พอแล้วครับ ขอแค่นี้เลย กองทัพแฉหลับทหารเขมรชายแดนเริ่มไม่พอใจ bhq หน่วยรบไร้น้ำยาครับ หลังจากที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาครับ ทางทหารไทยนะครับ ได้ตรวจพบทหารกัมพูชาจำนวน สองถึงสาม นาย ดักซุ่มตรวจการฝ่ายไทย และยังได้แอบวางทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ในพื้นที่เนิน สามร้อยห้าสิบ ปราสาทตาควายฝ่ายไทยครับ จึงได้ยิงขับไล่จนทหารกัมพูชาวิ่งหนีไปจากการแต่งกายนะครับ ฝ่ายไทยจึงค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นหน่วย bhq ครับ เพราะว่าแต่งกายจัดหนักจัดเต็มเลยครับ เกียร์มาครบ ซึ่งแตกต่างจากกองกำลังท้องถิ่น โดยทำความรู้จักกับ bhq กันหน่อยนะครับ หรืออีกชื่อครับ ก็คือ Bodyguard Headquarter หรือว่าหน่วยบัญชาการองค์รักสมเด็จฮุนเซน ที่ตั้งหน่วยเนี่ยจะอยู่ข้างบ้านฮุนเซนในจังหวัดกันดารครับ เป็นหน่วยที่มีภารกิจหลักในการอารักขาตระกูลฮุนโดยเฉพาะ อาวุธยุทโธปกรณ์การแต่งกายมักจะแตกต่างจากทหารทั่วไปครับ เนื่องจากจะได้รับเงินสนับสนุนทุนสนับสนุนจากฮุนเซนโดยเฉพาะเลย แม้กระทั่งเงินเดือนก็พิเศษครับ จะได้รับมากกว่าทหารทั่วไปด้วย บางแหล่งข่าวครับ อ้างว่าเป็นเงินทุนสีเทาจากสแกมเมอร์ครับ โดยทหารชายแดนทั่วไปนะครับ ที่มีอายุสูงวัยนะครับ ส่วนใหญ่มักจะเป็นทหารสมัยเขมรแดงครับ ยุทธวิธีเนี่ยก็เลยคล้ายกับเขมรแดง การวางกับดักต่างๆ ยุทโธปกรณ์ก็จะเป็นยุทโธปกรณ์ที่มีมานาน การแต่งกายก็มักจะไม่สวมใส่เสื้อเกราะป้องกัน การรับการสนับสนุนจากกองทัพมักจะไม่ค่อยได้รับการดูแลครับ แถมบางแหล่งข่าวนะ ทหารบางนายกลับโดนหักเงินด้วย การใช้ชีวิตของทหารพวกนี้ก็คือคนในพื้นที่นะครับ โดยรัฐให้ที่ดินทำกินเอาลูกเอาเมียมาอยู่ในฐานได้ มีอาชีพเสริมเป็นเกษตรกรทั่วไปครับ และแม้ว่าเราจะทราบข่าวกันดีนะครับ ว่าฮุนเซนได้ส่งหน่วย BHQ เข้าพื้นที่ชายแดนตรึงกำลังร่วมกับทหารชายแดนในพื้นที่ แต่หลังจากการปะทะครับ หน่วยนี้กลับไม่ได้ปฏิบัติภารกิจอะไรเลย มีเพียงฐานทั่วไปเท่านั้นครับ ที่ทำการปะทะกับฝ่ายไทย รับไข่ เอฟ สิบหก กิฟเพนกันไปรัวๆ แต่ในคืนวันสุดท้ายครับ พื้นที่ปราสาทตาควายก็มีกระแสข่าวว่าหน่วย BHQ ได้เริ่มปฏิบัติการเพียงแค่ในคืนนั้น แต่ไม่ทราบจำนวนครับ แต่กลับโดนทิ้งไข่หายไปประมาณหลักกองร้อยครับ ทหารกัมพูชาชายแดนในพื้นที่ก็ต่างวิจารณ์กันหนาหูเลยครับว่าถ้า BHQ ช่วยเพื่อนรบตั้งแต่แรกเนี่ย พวกเขาเองก็คงต้องสูญเสียกันหนักขนาดนี้ และบอกกันครับว่า BHQ มาเอาหน้าวันสุดท้าย สร้างมาเพื่อป้องกันฮุนเซนเท่านั้นครับ ใจดีเกินไปเปล่า เปิดคลิปแฉคนเขมรยังใช้เส้นทางล้ำดินแดนไทยขึ้นเขาพระวิหารครับ หลังจากที่ศูนย์ปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดกัมพูชา ซี แม็กซ์ นะครับ เข้าไปทำการตรวจสอบสภาพความเสียหายของปราสาทพระวิหาร เกิดจากการสู้รบระหว่างไทยกัมพูชาในสงคราม ห้า วัน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางกระทรวงกลาโหมกัมพูชาครับ ได้พาคณะทูตแทนทางทหารจาก ห้า ประเทศ ได้แก่ มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม แล้วก็ลาว ลงพื้นที่ปราสาทพระวิหาร เพื่อสังเกตการตรวจสอบความเสียหาย และยืนยันว่ากัมพูชาปฏิบัติตามข้อตกลงการหยุดยิงระหว่างไทยกัมพูชา โดยทางกัมพูชาแจ้งต่อคณะทูตผู้แทนนะครับ บอกว่ากำลังทำการสำรวจปราสาทเขาพระวิหารอย่างละเอียด โดยผู้เชี่ยวชาญทั้งในและต่างประเทศ เพื่อเตรียมยื่นคำร้องอย่างเป็นทางการต่อองค์กรยูเนสโก กล่าวหาไทยครับว่าใช้ทั้งกระสุนปืนใหญ่ กระสุนปืนครก แล้วก็การระเบิดลูกปลายนะครับ มีเจตนาทำลายปราสาทพระวิหารโดยสถานะของปราสาทพระวิหารได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์กรยูเนสโกครับ ทั้งนี้คุณผู้ชมมันก็เป็นที่น่าสนใจมากนะครับว่ากัมพูชาเนี่ยพาคณะทูตขึ้นไปบนปราสาทเขาพระวิหารได้อย่างไร เพราะว่าเส้นทางทางถนนที่เขมรทำเนี่ยมันก็ล้ำดินแดนไทย แถมตอนช่วงปะทะกันใหม่ๆ ยังมีข่าวออกมาด้วยว่าทางกองทัพไทยได้ปิดเส้นทางนั้นไป แถมทางขึ้นก็ที่เป็นบันไดเหล็กคุณผู้ชมยังลำบากสุดๆนะ เพราะว่าต้องเดินขึ้นบันไดเหล็กที่สูงชันเลย แล้วก็ล่าสุดครับ มีคลิปที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียลว่าล่าสุดนะครับ เส้นทางขึ้นเขาพระวิหารแล้วก็วัดแก้วของเขมรยังมีการใช้งานอยู่นะครับ ทั้งๆที่มันก็ล้ำเขตแดนไทยครับ อันนี้เส้นทางของเขมรนะครับ ขึ้นเขาอ่าขึ้นเขาพระวิหารแล้วก็วัดแก้วนะครับ นี่ครับ นี่รถเขมรนะครับ นี่ส่วนกัมพูชา เรื่องนี้ครับทำให้ชาวเน็ตไม่พอใจอย่างมาก ต่างออกมาแสดงความคิดเห็นกันนะครับว่าอยากให้กองทัพไทยปิดด้านทางที่เป็นของดินแดนไทยไปซะเขมรเนี่ยได้แต่ตัวปราสาทไปแล้ว อย่ามาปล่อยให้สร้างถนนล้ำแดนไทยแบบนี้นะครับ เพราะว่าประเทศไทยก็ต้องเป็นอธิปไตยของไทย อย่าให้เขมรมาลุกล่ามครับ
ทั้งนี้คุณผู้ชมมันก็เป็นที่น่าสนใจมากนะคะว่ากัมพูชาเนี่ยพาคณะทูตขึ้นไปบนปราสาทเขาพระวิหารได้อย่างไร เพราะว่าเส้นทางทางถนนที่เขมรทำเนี่ยมันก็ล้ำดินแดนไทย แถมตอนช่วงปะทะกันใหม่ๆยังมีข่าวออกมาด้วยว่าทางกองทัพไทยได้ปิดเส้นทางนั้นไป แถมทางขึ้นก็ที่เป็นบันไดเหล็กคุณผู้ชมยังลำบากสุดๆนะ เพราะว่าต้องเดินขึ้นบันไดเหล็กที่สูงชันเลย แล้วก็ล่าสุดค่ะ มีคลิปที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียลว่าล่าสุดนะคะเส้นทางขึ้นเขาพระวิหารแล้วก็วัดแก้วของเขมรยังมีการใช้งานอยู่นะคะ ทั้งๆที่มันก็ล้ำเขตแดนไทยค่ะ
นี่เส้นทางของเขมรนะครับ ขึ้นเขาอ่าขึ้นเขาวิหารแล้วก็วัดแก้วนะครับ อันนี้รถเขมรนะครับ รถเขมรนะครับ
เรื่องนี้ค่ะทำให้ชาวเน็ตไม่พอใจอย่างมาก ต่างออกมาแสดงความคิดเห็นกันนะคะว่าอยากให้กองทัพไทยปิดกั้นทางที่เป็นของดินแดนไทยไปซะ เขมรเนี่ยได้แต่ตัวปราสาทไปแล้ว อย่ามาปล่อย